บ้าเปล่าเนี่ย
มาจะแต่งเกงจะไปแล้ว ไปแล้ว ดู มึงกวนนะมึงเนี่ยดูอะ จะไปแล้ว ทำไมจะไปไหนเนี่ย
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
จะออกไปข้างนอกมันไม่ให้ไป พอหยิบกางเกงอะดูเด็กมันรู้อะ เนี่ยแล้วใส่ไม่ได้กางเกงอะเนี่ยดูมันกัดเนี่ยดูละ
มีเงินทำไมไม่ให้เขาออกไป เป็นไรอะ
นะดูอะดูอะ กวนตีน มาเนี่ยจะไปยังไงเนี่ยดู เนี่ย ดูอะ เห็นไหม มันร้ายไหม มันจะไปข้างนอกเนี่ย เดี๋ยวก็มาแป๊บเดียว เนี่ยเอาละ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 ทำไม ดู ทำไมเนี่ย ดูละ
มีเงินมีอาการแบบเนี้ยสังเกตมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ
ทำไมอ่ะ
เหมือนกับว่าเวลาเห็นพวกเราแต่งตัวจะไปออกนอกบ้านเนี่ย มีเงินจะมีอาการเป็นแบบเนี้ย
เนี่ย ดู
ไม่ให้ใส่เสื้อผ้าดีๆนะคะเพราะเหมือนจะรู้ว่าจะออกจากบ้าน
ไปแล้ว แน
ดูเอาเอง
่
ดูอาการมีเงินเอาเองค่ะ
ไปแล้วไปกระเป๋าแล้วไปแล้วไปนะ ดูดูโอ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมนะมีเงินทำไม กัด กัดมือ
เนี่ยมันไม่ให้ไป ดูเถอะมันนะน่ะดูกัดกางเกงไว้นะ ไปแล้วนะเดี๋ยวมารออยู่นี่แหละ
No.
จะไปไหนล่ะไปไม่ได้ขี่จักรยานไป ขี่จักรยานไป จะไปเธอได้ไงอ่ะดูอ่ะ ดูฮะ
กัดกระเป๋าไว้นะคะดูความเจ้าเล่ห์ของมีเงิน
ไปแล้วไม่ต้องไปอยู่นี่แหละ อยู่ก่อนเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา นะ
เดี๋ยวไปส่งของก่อนเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาไปส่งของก่อน
ส่งของลูกค้าก่อนค่ะ สายตา
ไปนะ เดี๋ยวมา โอเคไหม
No.
เออเดี๋ยวมาแป๊บเดียวรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเออรู้แล้วเดี๋ยวมานะ คอยอยู่นี่แหละ จะตามทำไมนักหนาเล่า เดี๋ยวไปละ ไม่ต้องดูพยายามจะเบียดแทรกข้างหน้า ไปละ ถอยก่อนนะ
ดูอาการมีเงินค่ะ ทำไมอะลูกมีเงิน เดี๋ยวเขาก็มา เขาไปธุระเดี๋ยวเขาก็มาลูก เราก็แปลกใจนะทำไมมีเงินมีอาการแบบนี้ ไปประตูหลังอีกแล้วค่ะ เหมือนจะไม่อยากให้เขาไป จะเป็นอาการเหมือนอยากไปด้วย หรือไม่อยากให้เขาไปประมาณนี้นะคะ สองอย่าง ร้องเรียก ร้องเรียกจนน่าสงสารเลยอ่ะ ดูค่ะดู โอ้ยน่าสงสาร นี่ไงก็อยู่นี่คนนึง มีเงินชอบเป็นอาการแบบนี้นะคะ ต้องให้อยู่ครบทั้งสองคน คือแปลกใจเหมือนกันนะคะ <laughs> ทำไมต้องให้อยู่ครบทั้งสองคนนะ ถ้ามีคนใดคนนึงไม่อยู่นะคะ มีเงินจะมีอาการเป็นแบบนี้ตลอดเลยอะ ทำยังไงดีอะ <laughs> ตลกมากเลยอะไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ดูค่ะ เมื่อวานไปเติมของนะคะ ที่ต่างจังหวัด ไปส่งของลูกค้า ก็ต้องเอามีเงินไปด้วยนะคะ <laughs> ทั้งวันค่ะนั่งรถไปด้วยกัน โอ้โห แบบว่า ไม่อย่างนั้นนางจะไม่ยอม แล้วก็แบบว่าอ้วกเขียวอ้วกเหลืองเลย เหมือนแบบว่า เหมือนอยากต้องไปด้วยอะค่ะ ต้องไปด้วย ไม่อยากอยู่บ้านคนเดียว ร้องไม่หยุดเลย มาแล้ว
มา ดูกัดกางเกงไม่ไปแล้ว นี่
พอกลับมาถึงแล้วอาการเป็นแบบนี้นะคะ
จะไปไหนกางเกงอ่ะอ๋อไม่ให้ใส่กางเกงตรงนี้ว่ากันเถอะ ใส่แล้ว ดูมันหมั่นเคี้ยวขนาดไหนดูดิไม่เอาไปอ่ะ โอ้ยเจ็บเอาไปเอาไปขอให้เลยป่ะ เอาเก็บ
ทำไมนะ
นะ
ไม่เอาไป
มันโมโหไม่เอามันไปอ่ะเนี่ยโมโหละ เจ็บเสื้อขาด หน่อยดูเถอะ
เอาวางกระเป๋าก่อนดิ
เอาไปเอาเกงไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปหมดเลย เอาไปเลย
เอากระเป๋าแล้วเอาเกงด้วย
เอาไป
<laughs> ทำไมเป็นแบบนี้มีเงิน
ไปเลย
ก็ไม่ต้องไปทำงานทำการกันแล้ว
อ่ะไปเลย อ่ะ ไปเลยสะบัดให้พังมาเลย เอาไปดิ เนี่ยไปเลยเนี่ยไปใส่หน้าน่ะ
ไม่ให้ใส่กางเกงไปไหนนะคะ <laughs> ดูเอาละกันค่ะว่ามันใช่อย่างที่เราว่ากันไหม ดูค่ะเกิดมาไม่เคยเจอหมาเป็นแบบนี้นะ มันรู้มากเลยอ่ะ
มา เก่งไปอยากได้อะไรอ่ะ
จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ให้เขาแทะกระดูกอันนี้อยู่นะคะ ตอนแรกก็นอนแทะอยู่ดีๆไปไปมาๆพอเห็นคุณพ่อใส่กางเกงเท่านั้นแหละไม่เอากระดูกอันนี้แล้วทิ้งเลยแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ
มันไปแล้วนะ หมดเสื้อผ้าไม่ต้องไปไหนกันแล้ว
กัดเข็มขัด
อย่า เจ้าไปทำไมกางเกงอะฮะ
แปลกใจมากเลยทำไมมีเงินเป็นแบบนี้อ่ะ
ไป
มีเงิน เดี๋ยวมันพัง
นะปล่อย ไม่ไปแล้วเอาเกงไปเก็บแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่ไปแล้ว
เห็นไหม
บอกเอ
ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้ว ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว เดี๋ยวเอาเกมไปเก็บเดี๋ยวเอาไปเก็บเดี๋ยวไปเก็บ แป๊บนึง ดีนะจริงไม่มีแล้วจบกัน จบนะ ฮะจบได้นะ นะ
อะไรนะ
กางเกงไม่มีคือจบแล้วไปไหนไม่ได้ มันก็จะจบเห็นไหม ไม่ไปแล้วต้องถอดเสื้อไปอีก
อ่ะ
ต้องให้แก้ผ้าอยู่บ้านเลยไหม
ไม่ต้องแล้ว
โอ้อะไรขนาดนั้น
สงบเงียบแล้ว เนี่ยพอไม่เอากางเกงไปเก็บอาการเงียบเลยนะคะ แปลกไหมล่ะ <laughs> งงเลยค่ะ
กระเป๋าโอ้โหกระเป๋าเก็บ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 
อ้าวกระเป๋าต้องเก็บด้วย เก็บให้หมด
เรียบร้อยไม่มีอะไรเหลือเลย
อ้าว
หมด โอเคไหม สะใจมึงไหม เออฟังอยู่เนี่ยดู คือไงต้องไปนั่งด้วย นะ นะ เดี๋ยว
ให้นั่งให้นั่ง
นั่งก่อนดิ
ให้มานั่งกัดแขน
อะไร ยืนก็ไม่ได้
มึงจะเดินตามมาทำไมเรามีเงิน ยืนใกล้ประตูไม่ได้ห้ามยืนใกล้ประตู มองประตูมองประตู นั่งนั่งเขาให้นั่ง
อ๋อต้องนั่งตรงนู้นด้วย
ใช่กัดแขนให้นั่งอ่ะ
โอเคโอเค ต้องนั่งอยู่นี้ด้วย นะ
นั่งเรียบร้อยโอเค
โอเคนะพอใจนะ
Happy ending
พอใจนะพอใจใช่ พอใจไหม
อ้าวกินกระดูก หมดแล้วเขาไม่ไปแล้ว
ได้
กินกระดูกได้แล้วนะคะ
มันหน้าเบิร์ดกระโหลกเฉย เออ ไม่ไปแล้ว
กัดมือไว้นะคะดู
เนี่ยเดี๋ยว
ขี้โมโหที่หนึ่ง
เดี๋ยวฮะ ก็บอกไม่ไปแล้วก็ไม่ไปเลยเดี๋ยว
ไม่ให้พูดด้วย ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
นั่งลงเดี๋ยวนี้ สวัสดีจะไปก็สวัสดี ทางนี้ด้วยไฟดีๆ เดี๋ยวให้ไป ไปไหนดีอะ ดูจะต้องเหนือกว่าจะต้อง
ต้องยืนบนคน
ไม่รู้คืออะไร น่ะคือต้องเหยียบไว้กลัวไปเหรอ
ยืนบนคนทำไม
เออ นี่มานั่งโต๊ะนั่งโต๊ะเนี่ย
นอนนอนนอน
นั่งโต๊ะ
หันไปดูอยู่
ไม่ไปไหนแล้วโอ้ยวนเวียนสิงเป็นร่างเดียวกันเลย
<laughs> เจ็บคอเห่าเยอะ
ลงนี้ นี่ นั่งลงนี้แหละ นั่งลงนั่งลงนั่งลงดี ดี ดีเก่งมาก
สบายใจแล้ว ไม่น่าเชื่อนะคะ
ตายเลย
แต่มันก็เป็นไปแล้ว ไม่ยอมให้พ่อกับแม่ไปไหนเลยนะคะ คนใดคนหนึ่งออกไปไม่ได้ ต้องอยู่ด้วยกันสองคนกับอีกหนึ่งตัว <laughs> อย่างนี้ ตายแล้ว สบายใจเขาแล้ว เนี่ยกระดิกหางแล้ว หน้านี้สบายใจแล้ว สบายใจแล้วใช่ไหมมีเงิน
สบายใจไหม ครั้งหน่อยนะ
เชื่อเขาเลย มีเงินเอ้ย
เอาจมูกมา
นิ่งได้นะคะอย่างเงี้ย ยอมใจนาง
ไง
สบายใจ
กางเกงจะขาดหมดแล้ว เสื้อมันจะดังคึกน่าจะขาดมั้ง แต่เสื้อขาดทุกตัว เฮียไม่ต้องเดือดร้อนไม่ไปไหนแล้ว นี่เถอะแค่ลุกไปทำตรงอะไรประตูก็แก้ไม่ได้เลยเนี่ย ดูแต่ตาเขามอง ชุดอยู่บ้านคือต้องเป็นบ็อกเซอร์ เสื้อห้ามใส่ จะเป็นชุดที่มีเงินสบายใจ ถ้าเกิดใส่เสื้อก็เตรียมมองแล้วว่าเสื้ออะไร ถ้ายิ่งใส่ขายาวนะจบเลย จะทุรนทุรายเลยกลัวหนี
เอากระดูกละ
แต่ถ้าเนี่ยถ้าใส่กางเกงขาสั้นเนี่ย ก็คือจะอยู่บ้านได้แล้ว อะไรก็ไม่รู้